มายังวะ มายังวะเนี่ย ขอตั้งค่าสักครู่นะครับผม <laughs> เดี๋ยวโพสแป๊บ โอเค โพส Facebook แป๊บนะครับผม ลองดูซิมันกระตุกหรือเปล่า จะกระตุกบัว เดี๋ยว จะกระตุกปะเนี่ย โอเค น่าจะไม่กระตุก เทสแล้วได้อยู่มา เริ่มบวกเลยดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนะครับ ไม่ใช่นี้ดิ ไหนวะ นี่สตรีมละ เลเบล โอเค โอเค น่าจะโอเคแล้วมั้ง มาบวกเลยดีกว่า ลองเทสดู ได้ไม่ได้ไม่รู้ มา โอ้ย ทำไมสายเป็นงี้วะ โอเค ช่างแม่งมัน อ่าฮะ เลยดีกว่า ยึดมา ทำไมนานจังวะ นานไปไหมเฮ้ย <laughs> เออ ทำไมผมโหลดภาพนานจังวะ โอ้โห โอ้โห กระตุก กระตุก ใครบังกูเนี่ย โอ้โห เฮ้ย มึงกระตุกอะไรวะเนี่ย <laughs> ฮัลโหล กระตุกอะไร โอ้ยิงอะไรกันวะเนี่ย มาแล้วเว้ย เอ๊ะมันเป็นไรกระตุกกระตุก หรือเป็นเพราะว่าเรา stream วะ คงไปเมืองนั้นไม่ได้ละ <laughs> ไกลไป เอาอันนี้แล้วกัน โอ้โห ค่อนข้างกระตุกมากๆ โอ้โห เฮียกระตุกชิบหาย กูน่าตายอ่ะ ไม่น่ารอดว่ะ เดี๋ยวก่อนนะ รอภาพโหลดแป๊บ โอเค อื้อหือ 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 โอ้โห เฮ้ย มันเริ่มไม่ใช่ว่ะ โอ้โห เฮ้ย กระตุกมาก ไม่น่าจะ work ถ้า stream เกมนี้นะฮะ <laughs> กระตุกชิบหาย โอ้กรอบไปสอง อื้อหือ อื้อหือ ไม่ลื่นเลยอะ ไอ้ห่าเอ้ยกระตุกจังวะ อ่ะว่าแล้ววะ ยัง อีตอนบวกแม่งน่าจะ เล่นลำบาก สวัสดีครับคุณ EXIZ นะฮะ โอ้ย ไอ้ห่ามันกระตุกอะไรขนาดนี้ my god เล่นไม่ได้ ฟาร์ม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  เชี่ยไม่มีกระเป๋าวะเนี่ย นั่นไงกูลืมเก็บกระเป๋าจริงๆด้วยสัตว์เอ้ย โอ้โห เปลี่ยนเสื้อเฉย เชี่ยไม่มีกระเป๋า น้องกูถามคน cast เกมได้ไหม อ๋อ ไอ้ปางเหรอวะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนะครับผม เฮ้ย กดผิด มันก็จะกระตุกหน่อยๆนะ
ไอ้หัวกล้วย
ฮัลโหลเพื่อน
อืม
เสียงมันจะออกปะวะ ใช่แต่ภาพกระตุกมากไอสัตว์
เล่นก่อนเลยไม่ต้องรีบ ทำไมอ่ะ
นั่นนี่กูก็ยังงงอยู่เนี่ย แบบไม่ลื่นเลยวะเพื่อน
ไม่ลื่นยังไง
มันแบบ ปกติกูเล่นคนเดียวแบบไม่ stream มันจะลื่นไง น่าจะเป็นที่เน็ตมั้ง
ก็มีส่วนนะ
ใส่เน็ตไม่พอ ข้อเที่ยมอ่ะ
ฟันไลท์เกมเมอร์
เฮ้ย ไม่เอาน่ะ
ฮะ
อย่ามาจอดตรงนี้ ไอสัตว์ ไปไหนก็ไปไอ้เหี้ย <laughs> ไอเด็กเลว ไปไหนกันวะ ไอสัตว์ ไม่ไป โดดดิ มึงกินอะไรเนี่ย
อืม
มึงกินอะไรโย
เม็ดมะม่วง
มะม่วงเหรอวะ มะม่วงไหนวะ
เม็ดมะม่วงเม็ดมะม่วงเม็ดมะม่วงหิมพานต์อ่ะ
อ๋อ ไปไหนดีวะ
อร่อยนะเว้ย กูแดกจนกูจะเป็นโรคไตแล้วเนี่ยเหี้ย
โหดไปฮะ
ไปหาหัวจามแฮ่
แหมตามหาหัวแจแหม
อุ้ย
<laughs> อย่าเอาไม่ต่อเลยสัตว์ <laughs> กำเลย
ยังยัง ยังไม่หยุดอีกไอ้สัส
<laughs> จะร้องไห้ เฮ้ยแต่มันกระตุกมากจริงๆเฉยจะ stream ได้ปะเนี่ย
อ๋อไม่ต้อง stream อ่ะเล่นกันเองเนี่ย
จะดีเหรอวะ
เออเชื่อกู
คุยอะไรปางปางเล่นแบบปาง คุยกับคนแชทไอ้เหี้ย
อ่าฮะ
โอ้ย เดี๋ยวจบเกมนี้ก่อน
มันกระตุกยังไงมันวาร์ปเหรอ
ไม่หวาบอะมันแบบมันจะเป็นแบบกระตุกแหลกๆนิดๆอะเออแหลกนิดๆหน่อย
แหลกแหลกนี่ค้างเลยไหม
ๆไม่แบบลื่นนั่นแหละลื่นนั่นแหละแต่ว่ามันจะแบบ มันจะมี
เป็นพักๆเหรอ
ไม่ใช่พักๆมันจะเป็นแบบ มันจะพูดไงดีวะไอ้เหี้ย มึงลองเข้ามาดู stream ก็ได้อะ ที่หน้าเฟซกูอะมันจะมีลิงก์ stream อยู่อะลองเข้ามาดูดิ
อธิบายอาการมาลูก
เออเนี่ยมึงก็ลองเข้ามาดูในเกมอะเฮ้ย
เฮ้ยเตรียมเปลี่ยนไป Discord ได้เลยสัส
เออเดี๋ยวไป Discord แล้วไอ้สัสอ้าวเปลี่ยน Discord ไหนวะ
ไม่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 ใช่เตรียมเปลี่ยนไปทวิต
เออทวิตอะเดี๋ยวเปลี่ยน มันยิงกันตรงนู้นน่ะไอ้เหี้ยไม่เห็นอะ ในบ้านเหรอ สัตว์เอ้ย ไม่รู้ไม่สน มุ่งหน้าฟาร์มอย่างเดียว ตาแบบโง่ๆนี่แหละกูอะ ของจริง
มันกระตุกเพราะอะไรวะ
นั่นเด็
ลองลอง stream แบบไม่เปิดกล้องดูดิลอง stream มันจะได้กินเน็ตกินทรัพยากรเครื่องน้อยลงอ่ะ
เกี่ยวเหรอวะ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง
ก็ ก็มีส่วนนะ
เออเดี๋ยวปิดกล้องเดี๋ยว เขินหน้าตัวเองแป๊บ
อาจจะช่วยได้นิดหน่อยหรือช่วยไม่ได้
ปิดหน้าจอตัวเองโอเคปิดละ ลองดู เฮ้ย ไม่ช่วยเลยสัตว์
อ๋อไอ้เฮียกูนึกว่าเฮ้ยเฮียดีขึ้นแล้วใช่เฮียแม่งไม่ช่วย
เฮ้ยแม่งสุดยอดว่ะไม่ช่วยเฮียอะไรเลยเฮีย ยังกระตุกมันหน่อยๆเหมือนเดิมไม่เป็นไร เดี๋ยวจบเกมนี้ เดี๋ยวลองเล่นกับมึงสักเกมหนึ่งอะถ้ามันยังกระตุกอยู่เดี๋ยวปิด stream ละ โอ้โห ว่าเดี๋ยวได้ปิดละไอ้เหี้ย หรือกูปรับภาพอะไรปะวะ เดี๋ยวนะ ขอปรับภาพแป๊บ กราฟิก ก็ต่ำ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 หมดแล้วนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเจอคนนั่นแหละ เดี๋ยวแล้วก็ตกขนาดนี้ ไปไหนแล้วอะตัวเอง ไหนวะ โหวงอยู่นู่น
ถ้าอยาก stream ลื่นๆแบบ stream แบบจริงจังแบบหาเงินจริงจังเลยไอ้เหี้ยมันต้องใช้การ์ด capture และใช้คอมอีกเครื่อง
ฮะ เกินไปอ่ะ
จริงๆ จริงๆใช้การ์ด capture และใช้คอมอีกเครื่อง และ stream ผ่าน XSplit เสียตังค์ XSplit อีกแค่เดือนเท่าไหร่ไม่รู้ไอ้สัส
เดี๋ยวนะ กูว่าเดี๋ยวกูต้องเพิ่มแรมด้วยแหละไอ้เหี้ย แต่เน็ตกูก็70 เมกเลยนะเว้ย
อือฮะ
อัพโหลดตั้ง20ไอ้สัตว์แม่งยังจะนั่นอีกเหรอวะ
แต่ Battleground นี้ยอมรับว่าแดกแรมจริงไอ้เหี้ย
แดกจริงจังอ่ะ
มากูแรม16บางครั้งมันยังขึ้นไปแรม11กิกเลยแม่งแดกไป11กิกอะ
ยอมใจวะ เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยคนที่กูเจอไปไหนวะ โผล่หน้าออกมาไอ้สัตว์อยู่ไหน กูจะยิงมึงไอ้เด็กเร็ว เอ้า อย่าบอกนะมึงขับรถหนีกูอะ เอาเด็กกูยิงล้อมึงอะเอาเด็กสัตว์มึงจะออกไหมออกไอ้เหี้ยไอ้เด็กเลว
ทำไมมึงดุจังวะ
ไม่หรอกกู
มึงไปซึมซับความดุความอะไรนี่มาจากไหนกูไม่เคยสอนมึงนะนัดทำไมมึงดุอย่างงี้ไม่ได้เจอกันนานมาเป็นคนเนี้ย
ไอ้เด็ก กู <laughs> กูเล่นคนเดียวมาไอ้เหี้ยมันต้องมีบ้างเพื่อน กูโดนยิงล้อมาหลายรอบแล้วไอ้สัตว์ มันถึงตากูบ้างแล้วเพื่อน โอ้มึงยังขี่มาอีกเหรอ
เป็นเกมที่ปลดล็อกสัญชาตญาณดิบในตัวคุณ
ไอ้เหี้ยมันยังขี่อ่ะมึงคิดดู ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะกูยิงมันไม่โดนไอ้สัตว์ เด็กเหี้ยเอาคูณ4ไปแดกไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อนมาเนี่ยเอ้ยโอ้โหมันใช้คาไว้ <laughs> มันใช้คาว่ะ มากูไหนหรอมาเด็กเหี้ย ไหนวะ ออกมาไอ้เด็กเหี้ย โอ้โหมึงถึงก็ smoke เลยเหรอวะ เฮ้ยมึงหนีกูเหรอ อ๋อเดี๋ยวกูยิง2ล้อนะ เฮ้ยออกมาดีๆ โดนไป2 เม็ดไอสัตว์หมอกบีบกูไอเด็กเฮีย ได้
เหลือกี่คนละ
จะเอากูใช่ไหมกูไม่ยอมแพ้หรอกเร็วออกมา เหลือ37กูจะเอามึงให้ได้ไอสัตว์ ไปไหนวะ กูยอมตายไอเด็กเฮียออกมา <laughs> ออกมาดิเออนั่นแหละนั่นแหละออกมาอีกหน่อยอีกหน่อยขออีกหน่อยขออีกหน่อยขออีกหน่อยเร็ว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  เนี่ยกูยืนนิ่งๆเลยสัตว์ อ่ะ กูตาย <laughs> ฮ่ากูตายอีเหี้ย <laughs> ไอ้สัตว์
ทำไมมึงแจกงี้วะนัด
เว้ยมันหลบอยู่หลังรถอะแล้วอยู่ในมันอยู่ใน safe zone ป่ะไม่รู้ไอ้เหี้ย กูยืนออกมายิงแม่งเลยสัตว์ไงกูจะแพ้อยู่แล้วไง ไอ้กูจะออกอยู่แล้ว
โอ้ยเฮีย
โคตรกระจอกเลยยิงไม่โดนเลยสัตว์
รีคอมรีแล้วสักรอบหน่อยไหมถ้ามันกระตุกอะ
เหรอวะ
ลองมันก็ช่วยได้นะหรือไม่ก็รีเกมสักรอบอะออกเกมเข้าใหม่
โอเค อาจจะเป็นครั้งเดียวก็ได้นะ มาดึงเลย ไม่มีอะไรจะเสียวะ
แป๊บเข้าเกมแบบ
หรือว่าจะเล่นคนเดียวดีวะ
ฮะ
หรือจะเล่นคนเดียวดีวะ
เอาไงกันแน่
ไม่ stream ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ stream ดีไหมวะ
อ่า
<laughs> ไม่ก็นี่เป็นลอง test เฉยๆไงโอเคก็ ลอง test ดูนะ ไปละบ๊ายบาย เดี๋ยวไป stream แป๊บ